ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกับเรื่องของพระมหาชนกต่อไป เรื่องเมื่อตอนวันก่อนไปจบลงที่ไหนเนาะใครจำได้บ้างไหม ขอย้อนนิดหนึ่ง ว่าเมื่อราชบุรุษเห็นว่าพระราชาไม่ได้ทรงสนพระทัย ในถ้อยคำที่ตนกราบทูลจึงได้กลับไปเฝ้าพระราชธิดา แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระนางหม่อมฉันได้กราบทูลแด่พระราชาตามกระแสพระดำรัสของพระนางแล้ว แต่ว่าท่านพระราชาผู้ใจแกล้วไม่ได้ทรงสนพระชัยพระทัยในถ้อยคำที่กราบทูลนั้นเลย กลับทรงชมปราสาทอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชธิดาจึงได้ทรงดำริว่าพระราชาองค์นี้ฉลาดมาก จึงได้ทรงส่งบุรุษไปกราบทูลอีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามกี่ครั้งก็ไม่ทรงสนพระทัย ทีนี้ก็มาคอยเฝ้าสังเกตการต่อไปว่าต่อไปดูที่ว่าจะทำยังไง สำหรับพระมหาชนก ได้เสด็จไปตามพระราชอัธยาศัย โดยที่พระนางไม่ทราบล่วงหน้าไว้ก่อน ในที่สุดก็เสด็จขึ้นปราสาทแล้วเลยเข้าไปข้างใน ทำไมล่ะเวลาเขาเชิญไม่เข้าไป แกล้งดูโน่นดูนี่ดูนี่ดูนั่น แต่ว่าพอพระนางเผลอ ก็ย่องเข้าไปข้างใน เข้าไปถึงที่ประทับของพระนาง พระนางศรีวลีก็ตกพระทัยรีบลุกเสด็จ จากพระแท่นตรงเข้ามาถวายให้เกี่ยวพระกร เกี่ยวพระกรเกี่ยวก้อยกันนะมั้ง กรมือเนี่ยเอามือจับมือ เอางั้นดีกว่า เกี่ยวกันก็แต่ว่าเขาไม่จับแน่นจับทั้งห้านิ้วเอาเกี่ยวเอานิ้วเกี่ยวกัน ท่านพระราชาทรงเกี่ยวพระกรพระราชธิดาแล้วเสด็จประทับนั่งภายใต้เศวตฉัตร จึงได้ทรงตรัสเรียกอมาตย์มาตรัสถามว่าเมื่อพระราชาของพวกท่านจะสวรรคต ได้ทรงตรัสอะไรไว้บ้าง นั่นแน่เอาเขาแล้วใช่ไหมนะ ตอนนี้นะลูกหลานที่รักเอ้ยได้ดูปัญญากันแล้วนะ เพราะไอ้ปัญหาทรัพย์13ขุมนั้นมันยุ่งยุ่งเอาละดูปัญญากัน ลูกหลานที่กำลังรับฟังอยู่จำฟังแล้วก็จำถ้ากลัวจำไม่ได้แล้วก็จดนะ จะได้เอาไปทายกัน และเป็นเครื่องลับสมองมันจะเกิดความฉลาด การฟังเรื่องราวในพระพุทธศาสนานี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงเล่าให้ฟังเป็นสนุกสนุก ให้ฟังว่าประวัติเดิมของพระองค์ที่เกิดในชาติก่อนๆนะทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ถูกอะไรบ้างกระทบกระทั่งต้องใช้ปัญญาแบบไหน ถ้าลูกหลานจำได้มันจะเกิดประโยชน์มากจะเป็นคนฉลาดเรียนหนังสือก็เก่ง เวลาทำงานทำการก็รู้เท่าทันคนมีความฉลาด คนไหนฉลาดคนนั้นดีเวลานี้บ้านเมืองเราหากินยาก จะต้องมีความฉลาดให้มากถ้ามีความฉลาดมากเราก็มีทรัพย์มากมีอำนาจมากมีวาสนามากมีความสุขมาก ถ้าจะมียศก็มียศใหญ่มากและบ้านเมืองก็จะมีแต่ความสุขไม่ยุ่งยากจะสมัยนี้ เอาว่ากันต่อไป พระมหาชนกได้ถามว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตลืมบอกลูกหลานไปนะ คำว่าสวรรคตก็คือตาย ได้สั่งอะไรไว้บ้าง แล้วก็ บรรดาอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น จึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ เพราะพระราชาได้ทรงตรัสสั่งไว้ว่า ให้มอบราชสมบัติแก่คนที่มีความสามารถดังต่อไปนี้ หนึ่ง สามารถให้วนางศิวรีพระราชธิดาทรงโปรดปรานได้ หมายความว่าพระราชธิดามีความรักมีความต้องการ สองสามารถทราบหัวนอน บัลลังก์สี่เหลี่ยมได้ เอาละสิลูกหลานจะยุ่งแล้วนะ แล้วก็สามสามารถยกธนูมีน้ำหนัก ต้องใช้คนมีแรงต้องใช้คนที่มีกำลัง แรง ถึง1,000 คน ยกได้ สี่สามารถนำขุมทรัพย์13แห่งออกมาได้ เขากราบทูลว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตทรงตรัสไว้อย่างนี้พระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจึงตรัสว่าข้อที่หนึ่ง ที่สามารถให้บรรณาศรีวลีราชธิดาโปรดปรานนั้น บัดนี้เราได้ให้นางโปรดปรานเราได้แล้ว คือทรงถวายพระกรให้เราเกี่ยว ท่านทั้งหลายเห็นแล้วไม่ใช่หรือ อำมาตย์ก็กราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจึงตรัสว่าข้อที่สองที่ว่าสามารถจะทราบหัวนอน บัลลังก์สี่เหลี่ยมความจริงบัลลังก์นั้นเป็นบัลลังก์ทองคำเขาทำเป็นสี่เหลี่ยมไม่รู้ทางไหนหัวทางไหนหางมันเหมือนกันหมด ไม่มีสัญลักษณ์เอาไว้ในข้อนี้นั้น เราก็จะต้องขอคิดดูก่อน เมื่อทรงตรึกตรองอยู่สักครู่หนึ่งตอนนี้ต้องใช้ปัญญา นี่ลูกหลานที่รักต้องคิดดูที่ว่า ถ้าลูกหลานถูกถามแบบนี้ลูกหลานจะใช้แบบไหน จะดูทิศตะวันตกจะดูทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้มันก็อาจจะผิด ที่ว่าคนทุกคนต้องนอนหันหัวไปทางทิศเหนือมันก็ไม่แน่ คนจะต้องนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออกมันก็ไม่แน่ ตามที่เรานิยมกัน นี่เราก็มาดูลองดูปัญญาของพระมหาชนกท่านจะทำยังไง เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกตึกตรองอยู่สักครู่หนึ่ง จึงได้ทรงถอดเข็มทองคำบนพระเศียรสมัยก่อนนั้น เวลาเขาเอาพ่อความไว้ผมยาวๆ ผู้หญิงผู้ชายก็ไว้ผมยาวๆสำหรับผู้ชายไว้ผมยาวแล้วเกล้าเป็นมวยตรงศีรษะขึ้นไป สำหรับผู้หญิงก็มารวบไว้ข้างหลังทำเป็นหางออกมา ผู้ชายทำเป็นหัวสูงผู้หญิงทำเป็นหางยาว ยังได้ทรงถอดเข็มทองคำ ที่บนพระเศียร ประทานให้ ประทานที่พระหัตถ์ของพระนางศรีวลีก็ส่งให้พระนางศรีวลีที่มือนะ แล้วก็รับสั่งว่าขอน้องนางจงวางเข็มทองนี้ไว้ในที่อันสมควรเถิด พระนางศรีวลีรับเข็มทองไอ้เข็มทองคำนี่ มันอยู่บนหัวของพระราชสวามีนี่ ถ้าจะไปวางไว้ปลายเท้ามันจะถูกที่ไหน ที่รับเข็มทองคำแล้วก็ไปวางไว้ที่หัวนอนบัลลังก์ เป็นนั้นนี่ความจริงก็ตกลงกันแล้วตีใบใช้ปัญญา พระมหาชนกจึงได้ทรงตรัสชี้แจงแก่อมาตย์ทั้งหลายว่าด้านหัวนอนนั้น อยู่ตรงอยู่ทางที่เข็มเสียบผมทองคำวางไว้ เป็นนั้นว่า อมาตย์ทั้งหลายก็ยอมรับ ว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ ทีนี้มาข้อที่สาม ข้อที่สามว่าสามารถจะยกธนูมีน้ำหนัก คนพันคนที่คนที่มีกำลังแรงพันคนยกขึ้นได้ พระมหาชนกก็ทรงรับสั่งให้นำธนูนั้นมา การนำธนูนั้นมาเนี่ยเขาใส่รถไม่ใช่คนพันคนไป ไม่ใช่คนพันคนไปยกมาใส่รถใส่มาแล้วก็ทรงยกขึ้นได้แบบง่ายดายเบาๆคือใช้มือเดียวไม่ต้องลุกขึ้น วางข้างหน้าพระองค์ก็เอื้อมพระหัตถ์ขวาไปจับยกขึ้นแบบสบาย ถ้าตอนนี้ลูกหลานฟังก็จะรู้สึกว่าไม่เกินวิสัย แต่อย่าลืมว่าเป็นของของบุคคลที่มีบุญบารมีเนี่ยเขาทำได้ ไอ้คำว่าบุญบารมีก็หมายความในความดีที่ทำมาในชาติก่อนๆมันสั่งสมให้เกิดความดีอย่างสมัยนี้เนี่ยอย่างคนที่ก็มีฐานะดีมีความร่ำรวย ก็เพราะว่าเขามีความเมตตาปราณีเคยให้ทานมาในกาลก่อน อย่างกับคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีดีก็เพราะว่าเป็นคนดีประพฤติดีประพฤติชอบ คือว่าเป็นคนว่าง่ายเชื่อบิดามารดาประพฤติทางดี เชื่อครูบาอาจารย์ที่สอนดีแต่ครูบาอาจารย์ที่สอนให้เข้าป่าทำลายประเทศชาติเขาไม่เชื่อเป็นเด็กดีเขาไม่เชื่อหรอก แล้วก็เป็นคนมีศีลดี เป็นคนมีปัญญาดีจึงมีความดีมีความสุข มันศึกษาในศิลปวิทยาความรู้มีความประพฤติดีเรียบร้อยรู้จักที่สูงรู้จักที่ต่ำ หมายความรู้จักว่าคนที่เขาใหญ่กว่าเราควรเคารพ คนที่เสมอกันถือว่าเป็นเพื่อนที่รักคนที่มีกำลังอายุน้อยกว่าถือว่าเป็นน้องที่รัก ให้ความเมตตาปราณี คนประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการ ฉะนั้นพระมหาชนกถ้ามีคนมีความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่ มีความเคารพพ่อแม่มีความเคารพครูบาอาจารย์ เวลาศึกษาความรู้จากอาจารย์ใหญ่ก็ศึกษา ด้วยความตั้งใจ แล้วก็มีความเคารพ เมื่อเรียนครูสอนอะไรตั้งใจปฏิบัติตามทุกอย่างจดจำดี จึงได้มีความสามารถขนาดนี้หวังว่าลูกหลานที่รัก ที่รับฟังแล้วคนก็ควรจะไปปฏิบัติตามจะได้มีความสุข ดีไม่ดีก็ยังมีวาสนาบารมีอย่างพระมหาชนกก็ได้ ทีนี้สำหรับปัญหาข้อที่สี่ว่า สามารถจะนำขุมทรัพย์13แห่ง ความจริงขุมทรัพย์13แห่งนี้ตามพระบาลีท่านบอกมี16แห่ง นี่ หลวงปู่จำได้นะลูกหลาน จำได้ว่าพระบาลีท่านว่ามี16แห่งแต่ประมวลเข้าจริงๆแล้วมันซ้ำกัน ได้เนื้อแท้จริงๆเป็นแค่13แห่ง แปลว่าย้อนนิดหนึ่งว่าข้อที่สี่ว่าสามารถนำขุมทรัพย์13แห่งออกมาได้ นั้นพระมหาชนกตรัสถามว่า ขุมทรัพย์13แห่งนั้น ที่ไหนบ้าง อำมาตย์ก็ทรงกราบทูลและทรงทราบตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่าขุมทรัพย์13แห่ง มีแห่งที่หนึ่งมีดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นต้นตอนนี้ย้อนสักนิดดีไหมลูกหลานที่รัก ขอย้อนสักหน่อยนะ เพราะฟังกันมาหลายวันอาจจะจำไม่ได้แต่ขุมทรัพย์13แห่งมีอะไรบ้างขอย้อนนิดหนึ่งต้องขอประทานอภัยนะ ขุมทรัพย์13แห่งก็คือ1ขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น2ขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ตก3ขุมทรัพย์ภายใน4ขุมทรัพย์ภายนอก5ขุมทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในไม่ใช่ภายนอก6ขุมทรัพย์ขาขึ้น7ขุมทรัพย์ขาลง เห็นไหม โอ้ปัญหานี่ยุ่งเหลือเกินแล้วนะกว่าจะเป็นราชาได้8ขุมทรัพย์ที่ ไม้รังทั้งสี่9ขุมทรัพย์ที่1โยชน์โดยรอบ10ขุมทรัพย์ที่ปลายงาทั้งสอง11ขุมทรัพย์ที่ปลายหาง12ขุมทรัพย์ที่น้ำ13ขุมทรัพย์ที่ปลายไม้ ลูกหลานทั้งหลายฟังแล้วพอจะคิดออกไหม พอจะเดาได้ไหมว่าขุมทรัพย์13แห่งลูกหลานลองคิดที่มันเป็นปัญหานะ เรื่องขุมทรัพย์สมัยก่อนเนี่ยเขามีปริศนาไว้เสมอๆก็จะไม่ย้อนละ เป็นอันว่าพระมหาชนกทรงพิจารณา ปัญหาอยู่ครู่หนึ่ง จึงตรัสถามว่าที่ภายในพระราชวังนี่ขุมทรัพย์ที่หนึ่งนะที่พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นนะ ว่าขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ที่ไหน พระมหาชนกจึงมาพิจารณาดูหลานลองเดาๆนะจ๊ะ ฟังแล้วก็เดาดูลองเดาทายที่จะถูกหรือไม่ถูก นึกในใจเดาๆแล้วก็ดูคำพยากรณ์ที่พระมหาชนกท่านใช้ คือที่ท่านใช้ปัญญาของท่านพิจารณา ท่านพิจารณาปัญหาสักครู่หนึ่ง จึงได้ถามว่าในพระราชวังนี้เคยมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบิณฑบาตบ้างหรือเปล่า บรรดามาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ ขออภัยเป็นหวัด พระราชาพระมหาชนกจึงตรัสถามว่าพระราชาของพวกท่าน พระเดชเอาต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นประจำตรงไหน เมื่อมากราบทูลให้ทรงทราบ จึงได้สั่งให้ขุดตรงนั้น นั่นแน่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นในแทนที่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นกลายเป็นที่พระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้นมารับบิณฑบาต ให้ขุดตรงนั้นก็พบขุมทรัพย์แล้วก็ตรัสถามต่อไปว่า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ากลับ พระราชาของพวกท่านเสด็จไปส่งแล้วประทับยืนตรงไหน ตอนนี้เป็นขุมทรัพย์ที่สองพระอาทิตย์ตกแล้วทีนะ อามาได้กราบทูลให้ทรงทราบจึงทรงรับสั่งให้ขุดทรัพย์ตรงนั้นอีก เป็นนั้นว่าได้พบขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือตรงที่พระราชาเสด็จต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า พบขุมทรัพย์ ที่ดวงอาทิตย์ตกคือที่พระราชาเสด็จไปส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อพบขุมทรัพย์ทั้งสองบรรดามหาชนต่างก็โห่ร้องเสียงแซ่ถวายสาธุการ สรรเสริญพระปัญญาของพระมหาชนก จากนั้นพระราชาพระมหาชนกจึงทรงรับสั่งให้ขุดขุมทรัพย์ภายใน เพื่อขุมทรัพย์ภายใน คือในธรณีทวารใหญ่ ก็พบขุมทรัพย์ที่รับสั่ง ให้ขุดขุมทรัพย์ภายนอก ก็คือภายนอกธรณีทวารใหญ่ก็พบอีก และที่รับสั่งให้ขุดขุมทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในภายนอก นะไม่ใช่ภายในแล้วไม่ใช่ภายนอก ก็คือ พระราชาพระมหาชนกสั่งให้ขุดข้างๆพระธรณีทวาร คือไม่ใช่ข้างในแล้วก็ไม่ใช่ข้างนอกเอาข้างๆข้างๆประตูใหญ่ก็พบขุมทรัพย์ และจะทรงให้รับสั่งให้ขุดขุมทรัพย์ขาขึ้น ทรัพย์ขาขึ้น ก็ทรง เกยที่ประทับเสด็จช้างคนอาถี ท่านถามว่าพระราชาเนี่ยทรงขึ้นช้างตรงไหน บอกขึ้นช้างตรงนี้พระเจ้าค่ะเอาขุดตรงนี้พอขุดขึ้นไปพบขุมทรัพย์ดีทรัพย์ขาขึ้นคือขึ้นช้าง จากนั้นพระมหาชนกก็รับสั่งให้ขุดขุมทรัพย์ ตามลำดับคือ ขุมทรัพย์ภายใน ขุดตรงธรณีประตูใหญ่ ขุมทรัพย์ภายนอกขุดตรง ภายนอกธรณีประตูใหญ่ใช่ไหม ขุมทรัพย์ขาขึ้นคือขุดตรงเกยที่ประทับสมเด็จขึ้นช้าง ขุมทรัพย์ขาลงขุดตรงที่เสด็จลงจากคอช้างนะ ขุมทรัพย์ที่ไม้รังทั้งสี่ก็คือขุดที่ใต้พระแท่นบรรทม ซึ่งทำด้วยไม้รังซึ่งตั้งจากพื้นดินขึ้นมา ขุมทรัพย์ที่หนึ่งโยชน์โดยรอบ หมายความวัดบริเวณที่หนึ่งรอบโดยโยชน์ รอบ400เส้นรอบเอา400เส้นมา วัดเขาโดยรอบ นี่ตรงนี้คือให้ขุดตรงที่พระสิริ ไสยาสน์ที่นอน โดยรอบๆประมาณหนึ่งชั่วแอก หมายความวัดจากที่บรรทมไปแอกหนึ่งรอบตัวแล้วขุด เพื่อการนับโยชน์สมัยนั้นเขานับกันแค่ชั่วแอกเดียวเป็นโยชน์จำให้ดีนะ ลูกหลานรู้จักแอกไหมไปดูที่เขาเทียมเกวียนนะ เทียมเกวียน เข้าโคใส่เขาสองข้างไอ้ไม้ที่พาดเป็นคอก็เลยแอก แล้วขุมทรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองก็คือขุดที่งาทั้งสองของช้างเวลาที่ ยื่นออกไปหมายความเวลาที่ช้างจะมาขึ้น จะมาเทียบเกยให้บราขึ้น ช้างยืนตรงไหนต้องยืนประจำพระราชาจะขึ้น ช้างยื่นแล้วก็ช้างยืนหันหน้าไปทางไหนขุดตรงหน้าช้าง ก็ได้ขุมทรัพย์อีก ขุดที่ทางปลายหางก็คือขุดตรงปลายหางของช้างที่เวลาพระราชาจะประทับ ด้านหาง ขุดขุมทรัพย์ที่น้ำก็ขุดที่สระโปกรณี ในสระ ขุดขุมทรัพย์ที่ปลายไม้ก็คือขุดที่ตรงโคนต้นไม้รังใหญ่ ในพระราชอุทยาน ถือเงาในเวลาเที่ยง ปลายไม้เป็นเงาไปปกอยู่ที่โคน ก็รับสั่งให้ขุดตรงไหนก็พบโคนทรัพย์ตรงนั้น มหาชนต่างก็พากันแสดงความรื่นเริงยินดีสรรเสริญ ความมหัศจรรย์ในปัญญาของพระมหาชนกอย่างเสียงแซ่เห็นไหมลูกหลานที่รัก ที่เรารวดมาก็เกรงว่าจะไปตุ้งติ้งตุ้งติ้งกับลูกหลานเข้า แล้วก็จะเกรงว่ามันจะเสียเวลา สำหรับพระมหาชนกเมื่อได้ทรงเป็นกษัตริย์ครองเมืองมิถิลามหานครให้ความร่มเย็นกับประสบนิกรตลอดเวลา โปรดให้สร้างศาลาให้ทาน6แห่ง คือถ้ำกลางพระนคร1แห่ง และที่ประตูอีก4แห่ง ประตูพระราชวังอีก1แห่ง บริจาคทานเป็นประจำโปรดให้เชิญพระราชมารดา และพราหมณ์ปุโรหิตมาจากจำปากนคร พระครูบาอาจารย์นะ แล้วทรงอุปถัมภ์บำรุงท่านทั้งสองให้รับความสุขตลอดมา ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก6 นาที ก็จะขอแทรกบุพกรรมสักนิดหนึ่ง ในหนังสือนี้ไม่มีแต่มีในหนังสืออื่น ท่านกล่าวว่าการที่พระมหาชนกเกิดมาแล้ว เป็นลูกของราชา แต่ก็ต้องมีความตกระกรรมลำบากเมื่อพระราชบิดาต้องตาย เพราะว่าน้องชายกบฏจะหาว่าท่านคนผู้กบฏเลวก็ไม่ได้เพราะราชาหูเบาเกินไป เมื่อความเป็นใหญ่เกิดขึ้นถ้าไม่ทรงความเป็นธรรมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉะนั้นท่านผู้มีอำนาจราชศักดิ์ทั้งหลายนับตั้งแต่พานโรงขึ้นไป ยังทั้งถึงตำแหน่งนายก หรือตำแหน่งอะไรก็ตามที่มันใหญ่ๆเมื่อเป็นขึ้นมาแล้วก็จะลืมกายลืมใจจะมัวเมาในยศถาบรรดาศักดิ์จะมัวเมาในอำนาจ เพราะว่าคนที่มัวเมาในอำนาจในพระราชจะต้องตายอย่างประเภทที่เรียกว่าหาที่พึ่งไม่ได้กันถมไป สำหรับพระมหาชนกนี้เมื่อ ที่ตอนสำคัญคือตอนเรือแตก ว่ายอยู่ในมหาสมุทร ใช้เวลาถึง7 วันและมีนางมณีเมขลามาช่วย ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเป็นกรรมในชาติก่อน ขอเล่าเวลาเหลือน้อย กรรมในชาติก่อนคือว่าสมัยชาติก่อนโน้น ท่านเป็นพระราชา วันหนึ่งเสด็จไปอาบน้ำชายทะเล แต่ทะเลไม่ไกล กับพระราชเทวีกับพระราชินี วันนั้นก็ปรากฏว่ามีเณรตัวเล็กๆอายุประมาณ7 ปี พายเรือมาพ่อสมณเณรองค์นั้นก็พายเรือไม่ค่อยเป็น เรือก็โคลงเคลงโคลงเคลง พระราชาสงสนานคืออาบน้ำอยู่ตรงนั้นตามธรรมดาคนที่เขามีความรู้เรื่องดีเนี่ยเขาไม่ผ่านไปเพราะเกรงใจพระราชา แต่ว่าพ่อสามเณรน้อยแกไม่รู้แกก็พายเรื่อยเข้ามาตามเรื่องตามราวก็จะไปธุระของแก เป็นถิ่นที่แกพายเรืออยู่เสมอจะว่าแกรุกรานก็ไม่ได้ พระราชาเห็นเณรน้อยอายุประมาณ7 ปีน่ารัก แล้วพายเรือไม่เป็นก็อยากจะล้อเล่น จึงได้ทำน้ำให้เป็นคลื่นกระเพื่อม เมื่อน้ำเป็นคลื่นในจะนั่งเรือก็ไม่ค่อยจะเป็นพายเรือก็ไม่ค่อยจะเป็น ในที่สุดเรือสมณเณรก็ล่มพระราชาก็ตกใจ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะอยู่ใกล้ เมื่อสมณเณรเรือล่มแล้วพระราชาจึงเข้าไปอุ้มเอาพระสมณเณรขึ้นมาบนฝั่ง แล้วให้อมาตย์ข้าราชบริพารไปเอาเครื่องแต่งกายพระสมณเณรน้อยมา หมายความไปเอาผ้าไตรจีวรเนื้อดีๆมาให้กับพระสมณเณรน้อย ให้สมณเณรน้อยครองแล้วก็ถามว่าอยู่วัดไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร เมื่อทราบแล้วต่อจากนั้นไปพระราชาก็ ทรงรับสมณเณรน้อยองค์นั้นเป็นพระราชโอรสให้เป็นลูก แต่ไม่ได้บังคับให้สึกให้เป็นลูกอย่างเณร จนกระทั่งบทพระบทเจ้าอุปถัมภ์ค้ำชูทุกอย่าง ให้สมณเณรน้อยมีความสุขให้การศึกษาดีให้การปฏิบัติดีอะไรจะขาดจะเหลือก็ตามเหลือไม่เป็นไร ขาดอะไรจัดหายหาให้ทุกอย่าง ให้สมณเณรมีความสุขจนกระทั่งบวชเป็นพระบวชเป็นพระก็บำรุงทุกอย่าง เป็นอันว่าท่านกล่าวว่าเพราะอาศัยบุพกรรมที่ ล้อสมณเณรน้อยให้เรือล่ม เป็นปัจจัยให้พระมหาชนกนี่เกิดมาต้อง เรือแตกเรือสำเภาแตกกลางมหาสมุทร ต้องว่ายน้ำอยู่อย่างนั้นถึง500 ชาติ ชาติที่เป็นพระมหาชนกนี่เป็นชาติที่ครบ500พอดี และเพราะอาศัยการทนุบำรุงสมณเณรด้วยดีให้มีความสุขรับเป็นพระราชโอรส ยังปรากฏว่าอานิสงส์อันนี้เป็นปัจจัยให้พระมหาชนก ว่ายน้ำคราวไรก็เป็นพระราชาทุกที ทั้งนี้ก็เพราะว่าในการให้การทนุบำรุงภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนาผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ เป็นอันว่าเรื่องราวของพระมหาชนกในตอนนี้นะลูกหลานที่รักและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟัง ยังไม่จบ จะคิดว่ามากล่าวบุพกรรมแล้วก็จบมันยังไม่จบเรื่องราวของมหาชนกตอนท้ายดีมาก ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักเมื่อรับฟังแล้ว ในตอนต้นก็ตอนตอบปัญหาถ้าจะว่ากันช้าๆต้องเสียเวลาถึง3 วัน เพื่อจะเรื่องสั้นเข้าความกระชั้นจบเร็วๆรู้เรื่องเร็วๆจึงได้ว่ามาลัดๆฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและลูกหลานที่รัก ถ้าว่าเอิญฟังแล้วมันไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยช่วยอภัยกับคนแก่ แต่ที่ว่ามองดูเวลา เห็นเวลาหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานเล็กๆที่รักสวัสดี